เขามายังไงละบ้านคนน้ำท่าก็ไม่มีเนี่ยเฮ้ยเจ้าของบ้านก็ไม่เปิดประตูต้อนรับเลยแขกมา ดูนะ เคยเห็นแต่นกเอี้ยงเลี้ยงควายเฒ่านี่นกกระยางเลี้ยงงัว มาเลี้ยงงัวเหรอ อ้าว พูดด้วยแล้วยังไม่พูดอีกแก งัวปิดไตห่าหรอ เออ แกมาดูนกกระยางเนี่ย อ๋อเลี้ยงไว้เมื่อเช้าก็มารอบนึง อ๋อ อ๋อ เห็นหูแล้วน่าไปทำซุปหูงัวจังเลยเนาะ อาชีพที่น่าสนใจนะเนี่ยเลี้ยงงัวนะไม่ต้องลงทุนนะซื้อแต่งัวหญ้าก็ไม่ต้องซื้อเนี่ย ตัวใหญ่ราคาหลายหมื่นนะเนี่ย ไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยเดี๋ยวงัวจะฟิดเรา เอ๊ะแปลก เคยเห็นแต่นกเอี้ยงเลี้ยงควายเฒ่านี่นกกระยางเลี้ยงงัวอ้าวอ้าวอ้าวดูดูดู เร็ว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  พอถ่ายเลยให้เป็นนางแบบไม่เอาซะด้วยอ่ะพอถ่ายพอยายพินเดินมันก็บินหนีไปทางนี้ ตอนแรกเขาอยู่กับงัวดีนะพอยายพินมันอยู่ใกล้ๆเขาก็ไม่ยอมอยู่ น้ำท่าก็ไม่มีกินแต่มักยังไงเนี่ย ธรรมดานกกระยางมันจะอยู่นอกทุ่งนะจะไม่ค่อยค่อยเข้าหาบ้านคน ฝนตั้งช่อมามืดตึบเลย ยายพินอยู่ห่างเขาประมาณสามวาอย่างเงี้ยนกกระยางนะไม่กลัวคนด้วย ดู